สวัสดีครับชาว GameSir ทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับช่อง Gamesir Thailand นะครับอยู่กับผมแอดมินโอเหมือนเดิมเลย แล้วก็วันนี้นะครับเรามาเจอกันในคลิปที่เป็นการรีวิวเกมอีกแล้ว ซึ่งวันนี้มากับเจ้าจอยตัวนี้เลย GameSir X ทู นั่นเองนะครับหรือว่า GameSir X สอง เนาะวันนี้เกมที่เราจะเอามาให้ดูในคลิปนี้นะครับเป็นเกมที่หลายๆ คนน่าจะรู้จัก คือแทบจะผมคิดว่าน่าจะเกือบทั้งประเทศน่าจะรู้จักเกมนี้นั่นก็คือเกม Pubg Mobile นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเกม Pubg เนี่ยสามารถเล่นผ่านจอย GameSir X สอง ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกัน ก็แน่นอนนะครับตัวจอย GameSir X ทู ตัวนี้เนาะอย่างที่ได้รีวิวกันไปแล้วหลายต่อหลายคลิปนะครับแล้วก็คลิปผ่านๆมาเนี่ยมีการเอามาเล่นเกมให้ดูกันแล้วเนาะว่าเล่นเกมอะไรได้บ้าง แล้วก็วิธีการตั้งค่าเป็นแบบไหนใช่ไหมครับวันนี้เกมที่เราหยิบมาอย่างที่บอกไปนั่นก็คือเกม Pubg Mobile นั่นเพราะว่าเป็นเกมที่คนเล่นค่อนข้างเยอะเยอะมากๆครับตั้งแต่ในคอมมาจนถึงโทรศัพท์แล้วเนาะทีนี้การที่เรามีตัวช่วยเป็นจอยแบบนี้มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นได้ดียิ่งขึ้น เล่นได้ถนัดมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ถนัดมือนะสำหรับตัว GameSir ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับเวลาที่เราเปิดตัวจอย GameSir ขึ้นมานะครับเสียบเข้าไปปุ๊บตัวนี้เป็น GameSir X ทู ที่เป็น Android นะครับหรือว่าที่เป็น Type C นั่นเองเนาะเวลาที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยไฟเขาก็จะขึ้นนะครับสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะให้เรากดเป็น G บวกปุ่ม Home ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกด G กับ Home ก่อนเนาะกดค้างไว้นะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้อ่ามันจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับถ้าสีน้ำเงินเนี่ยคือใช้กับเกมที่รองรับอยู่แล้วนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเกมที่รองรับอยู่แล้วอย่างเช่น Tower of Fantasy อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมาเซตปุ่มอะไรเพิ่มนะครับแต่ถ้ามันเป็น G Touch เนี่ยเราต้องกดให้มันเป็นไฟสีเขียวเขียวอ่อนๆนะครับมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆไฟมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้ทุกคนน่าจะเห็นนะหลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่แอป GameSir นะครับตามที่ผมอัดหน้าจอให้ทุกคนดูอยู่ตอนนี้เนาะเข้าไปที่แอป GameSir เลยนะครับแล้วก็ไปที่ตรงกลางเลยที่เป็นรูปจอยเกมแล้วก็กดเข้าเกมที่เราต้องการเล่นนะครับหลังจากเข้ามาที่หน้าเกมแล้วนะครับก็เป็นหน้าล็อบบี้เนาะที่ทุกคนเห็นนะครับพอเป็นหน้าล็อบบี้แล้วเนี่ยผมอยากแนะนำให้เราอะเข้าไปที่โหมดฝึกซ้อมก่อนโหมด training ก่อนนะครับเพื่อให้เราเนี่ยไปทำการเซตปุ่มก่อนไป map ปุ่มก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าบนหน้าจอผมตอนนี้มันจะมีพวกสัญลักษณ์ตัวเล็กๆกลมๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั้งแบบตัวอนาล็อกซ้ายขวาตัว แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับตัว B X A Y อะไรก็แล้วแต่นะครับบนจอตอนนี้มันมีเต็มไปหมดเลยอันนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ Samsung นะครับแล้วก็เสียบขึ้นมาปุ๊บมันมีปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มาขยับนิดๆหน่อยๆเนาะทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าของใครที่ไม่มีปุ่มขึ้นมาแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับวิธีการทำก็คือเห็นตรงมุมซ้ายบนไหมครับอ่ามุมซ้ายบนมันจะเป็นรูปจอยสีแดงๆเนี่ยเห็นไหมที่ผมลากให้ทุกคนดูอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับให้กดเข้าไปเลยนะครับเห็นป่าวว่าพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยไอตัวปุ่มต่างๆที่เราเซตไว้เนี่ยมันจะชัดมากๆเลยนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับให้เราปรับตามที่เราถนัดเลยนะครับอย่างเช่นปุ่มยิงนะครับปุ่มเล็งอะไรพวกนี้เนาะให้เราปรับตามที่เราถนัดนะครับเราอ้างอิงจากตัวอักษรที่อยู่บนตัวคีย์บนจอยได้นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตามนะครับอ่าอย่างเช่นผมถนัดเป็น Y นะครับเป็น Y ยิง A เป็นกระโดด B เป็นนั่งนะครับแล้วก็ X เป็นนอนอย่างนี้เนาะหรือว่าเล็งเป็น แอล สอง ยิงเป็น อาร์ สอง อย่างเงี้ยก็เราก็ทำการเซตนะครับตามนี้เลยแล้วก็ที่ลืมไปไม่ได้เลยคือเวลาที่เราเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการหันจอนะครับหันซ้ายหันขวาอย่างนี้ใช่ไหมไอตัวอนาล็อกสีแดงที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับอนาล็อกสีแดงเนี่ยอันนี้เป็นการบังคับเดินอ่าเป็นการใช้งานการเดินนะครับส่วน ที่เป็นสีฟ้าๆเป็นตัว อาร์ สีฟ้าๆเนี่ย อันนี้เอาไว้สำหรับหมุนจอไปมาเวลาที่เรามาวางปุ๊บเนี่ยเราต้องกดเข้าไปที่ตัวฟันเฟืองก่อนนะครับตามที่ตามที่ผมกดเนาะโดยเริ่มต้นเนี่ยมันจะขึ้นมาว่า Joystick Mode แบบนี้ให้เรานะครับไปปรับก่อนเป็น Sliding Mode นะครับเลื่อนมาเป็น Sliding Mode ปุ๊บแล้วก็โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองหลังจากตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับให้ทุกคนดูรอให้เขาเซฟอะไรเสร็จเนาะหลังจากนั้นอ่ะเห็นไหมขยับได้แล้วแล้วก็หมุนได้ปกตินะครับความไวไปปรับเอาที่ตัวเองชอบนะครับเอาที่ตัวเองถนัดอ่ะเห็นไหมถ้าตามบนหน้าจอตอนนี้กด L ซ้ายเล็งเอ่อ แอล สอง เล็งนะครับขอโทษแล้วก็ อาร์ สอง เป็นยิงอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วผมก็คุมอนาล็อกนิดนึงนะครับตรงอนาล็อกขวาเพื่อกด recoil ไม่ให้มันดีดนะครับมันก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้นะครับกดเล็งยิงแล้วก็คุม recoil นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปกระโดดดูในเกมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะไปโดดจริงๆเลยอ่ะผมลองเป็นโหมดนี้แล้วกันนะครับเป็น ที พี พี map ใหม่อย่างที่บอกนะครับถ้าเราใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราควรเข้าไปเซตปุ่มก่อนนะครับไปดูว่าเราถนัดแบบไหนใช้อะไรบังคับให้มันเข้ามือนะครับไปยิงสนามซ้อมก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาลองเข้าตัวที่เป็นโหมดการแข่งขันจริงๆเนาะจะได้ถนัดมือนะครับ อ่ะโดดลงมาปุ๊บนะครับเดี๋ยวลองดู อ่าเรื่องปืนนะครับเราสามารถเซตไว้ได้เห็นไหมว่าบนหน้าจอมันจะมีปุ่ม ปุ่มที่เป็นตัวแพดอะครับขึ้นกับลงเห็นปะถ้าผมกดตัวลงมันก็จะเป็นสลับปืนนะครับแบบนี้เราเซตได้นะครับ เราเซตไว้ได้เลยแบบต้องการแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมลองหาก่อนนะว่าจะมีศัตรูหรือเปล่าไม่รู้แต่สมมุติว่าสมมุติว่ามันมีแล้วกันนะครับเวลาที่เราลงมาเสร็จปุ๊บเก็บปืนอะไรเสร็จเนาะเราก็ใช้งานตามที่เราตั้งค่าไว้ได้เลยนะครับเนี่ยกดเล็ง แล้วก็ยิงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับว่าทุกปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับการกระโดดนั่งนะครับส่วนปุ่มวิ่งเนี่ยเราต้องไปลากตัว ยู ไอ ให้มันลงมาต่ำๆนะครับขยายตัวของอนาล็อกซ้ายเนี่ยให้มันใหญ่นิดนึงเนาะระเบิดก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมกด ปุ๊บแล้วเราก็ปาใช้ปุ่มยิงครับปาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Pubg เนาะมันพอโดดลงมาแล้วที่เหลือก็เหลือแค่เราเล่นแล้วนะครับแบบว่าจะเจอคนไหมจะอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเล่นแรงอาจจะเจอคนได้ง่ายกว่านี้เนาะอันนี้ผมลองมากระโดดให้ทุกคนดูก่อนนะครับแล้วก็ลองมาเก็บของมาลองใช้ให้ดูนะครับฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานเนาะ เห็นไหม ก็ถือว่าคุมง่ายนะครับถ้าเราไปปรับความไวอะไรให้มันเข้ากับมือเราแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาเลยกับคนที่เล่นประจำนะครับถือว่าเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Joy GameSir X ทู ตัวนี้ในการ เราเจอคนแล้ว เนี่ยเห็นปะเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับ คือมัน recoil มันไม่ได้คุมยากนะครับ ถ้าเราเซตปุ่ม เซตความไวให้มันเข้ากับมือเรานะครับ ก็เนี่ยครับสำหรับตัว Gamesir X2 นะครับ หลังจากที่ผมทำการ test เกม Pubg Mobile ให้กับทุกคนดูแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ด้วยความที่เขาไม่ได้รองรับกับตัว iOS นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เเราจะต้องใช้งานผ่านตัว Android ได้อย่างเดียวนะครับ หรือว่าตัวที่เป็น Type C นั่นเอง เอ็กซ์ ทู Type C เนาะแล้วก็ไปเซตแล้วเราก็ต้องไปตั้งค่าเป็นโหมด G-Touch นะครับ G-Touch Mode เนาะเพื่อเป็นการ map ปุ่มเหมือนที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปครับ map เอาปุ่มต่างๆ มาวางตรงไหนอะไรเงี้ยคือใน iOS เนี่ยเขาไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่า Android เนี่ยทำได้นะก็ฉะนั้นใครที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับก็แนะนำเป็นตัว เอ็กซ์ ทู Type C นะครับถ้าซื้อผิดไปนี่ใช้งานไม่ได้นะกับอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ เอ็กซ์ ทู ที่เป็นตัว Bluetooth นะครับ อันนั้นใช้งานได้นะ โอเค ใครนะครับที่สนใจตัว Gamesir X ทู นะครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำได้เลยนะครับ รวมถึงในร้าน ออนไลน์ Shopee Lazada นะครับ Gamesir Thailand ก็ลองไปดูกันนะครับ ราคาแอบกระซิบว่าประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากยิ่งขึ้นในการเล่นเกมเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับการมาบอกเกี่ยวกับเจ้าตัว Gamesir X ทู ตัวนี้เนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ รับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับ สินค้าของ Gamesir เก็บกล่องเก็บใบเสร็จไว้ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาส่งเคลมมาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพามาดูเกมอะไรกันอีกนะครับ ที่สามารถใช้งานร่วมกับเจ้าจอยตัวนี้ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ